สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Studio JOEY นะครับและนี่ก็คือคลิป Reaction นะครับ อ่า จะเรียกว่า เอ็ม วี ได้ไหมหรือว่าเป็นเบื้องหลังโฆษณาแล้วกันนะครับ แล้วก็ อ่า ที่มีเบื้องหลังโฆษณา NESCAFE เนาะที่ อ่ามีเพลงประกอบ ขับร้องโดยน้อง Jeff Satur เนาะแล้วก็น้องเจมิไนน์เนาะซึ่งเป็นเพลงอ่าที่เราชอบ อยู่แล้วเนาะกับเพลงเธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบเธอนะครับซึ่งตัว original เนี่ยเป็นของวงเฉลียงเนาะแต่เราน่าจะเคยคุ้นหูกันนะครับ อ่าในเวอร์ชั่นของวงสครับเนาะ มากกว่า เนาะแต่สำหรับ <laughs> อันเนี้ยรุ่นเนี้ยคือเฉลียงจ้ะ เนาะก็ ถือว่าเป็นเพลง อีกเพลงหนึ่งที่น่าสนใจเนาะโดยเฉพาะการที่โคจรมาพบกันของ Jeff Satur กับเจมิไนน์เนาะ นะครับก็ทำให้โฆษณานี้ดูน่าสนใจ ยิ่งขึ้นแต่ใดๆก็คือ ไม่ไม่ใช่ว่าใน เอ็ม วี ในโฆษณาจะมีแค่น้องเจฟกับน้องเจมิไนน์เนาะก็ยังมีศิลปินอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยเนาะที่เราเห็นมีอ่าน้องปอยตรีชฎามีน้องณเดชน์มี ใครอีกอะ <laughs> มีพี่หนุ่มกรรชัยเออ แล้วก็ อ่ะ ทำไมเราจำชื่อน้องก็ไม่ได้ ใบเฟิร์น <laughs> น่าจะอ่าน่าจะเป็นน่าจะชื่อน่าจะใช่ใบเฟิร์น มีใครอีกไหม เดี๋ยวต้องไปดูเอาละกันเนาะเพราะว่าเราอ่ะแอบเห็น คือได้ฟังเพลงมาแบบแบบได้แหละแล้วก็ได้เห็นอ่าตัวโฆษณาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูอ่าเบื้องหลังการทำงานของโฆษณาชิ้นนี้กันดีกว่านะครับพร้อมกับฟังเพลงเพราะๆจาก อ่ากับเพลงเธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบเธอนะครับจากน้อง Jeff Satur แล้วก็เจมิไนน์เนาะนะครับแต่เดี๋ยวก่อนจะไปดูกันนะครับก็เหมือนเดิมยังไงฝากให้กำลังใจกันด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัว อ่าเบื้องหลัง โฆษณาและฉากที่หาดูไม่ได้จากที่ไหนของ NESCAFE X Jeff Satur แล้วก็ X Gemini กันเลยดีกว่าครับ
ครั้งแรกที่ได้ยินคอนเซปต์เนี้ยผมรู้สึกชอบมากตรงที่ว่าเราต้องปลุกตัวเองให้ตื่นก่อน ก่อนที่เราจะไปปลุก inspiration ต่างๆ ได้
ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าจะมีไม่น่าที่ลอยอยู่เองเฉยๆไม่ยอมโคจรหมุนไปไหนเลยไม่เคยไม่เห็นเลยสักดวง
อืม
ดาวของฉันที่ว่าไกลลิบๆแต่ดาวไหนๆไมมันก็อยู่ไกลกันทั้งนั้น
โห
ดาวของเธอฉันว่าก็เหมือนกันกี่ปีแสงนั้นยังนับเลย เมื่อดาวโคจรมาเจอกัน
น่าจะได้ฟังจบ
ฤดูก็เปลี่ยนผัน
น่าจะแบบใช้เป็น
การหมุนก็ผันแปร
เอ็มวี อันเนี้ยดีมาก
เมื่อเธอกับฉันมาเจอกันชีวิตก็เปลี่ยนผันเปลี่ยนไปจากเดิมเปลี่ยนจังหวะหมุนของหัวใจ
ใจใจกัน
ใกล้กันเกิดอาการเธอมันรอบฉัน ฉันมันรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเองเธอดึงดูฉัน ฉันดึงดูเธอ
เออเออ
และสองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามมีแก่กัน ดาวนับแสนที่มีวงแหวนนับร้อยทั้งดาวเคราะห์น้อยดาวเลิกลอยควางควางดาวทุกดวงนั้นย่อมจะแตกต่างมีเส้นทางหมุนของตัวเอง เมื่อดาวโคจรมาเจอกันฤดูก็เปลี่ยนผันการหมุนก็ผันแปร เมื่อเธอกับฉันมาเจอกันชีวิตก็เปลี่ยนผันเปลี่ยนไปจากเดิมเปลี่ยนจังหวะหมุนของหัวใจ
ใจ เออ เออเออ
เกิดอาการเธอมันรอบฉัน ฉันมันรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเองเธอดึงดูฉัน
เออเออ
ฉันดึงดูเธอ และสองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน
อืม
เธอมันรอบฉัน
เออ
ฉันมันรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเองเธอดึงดูฉัน
เออ
ฉันดึงดูเธอ
inner นั้น
และสองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามไปทั่วฟ้า
น่ารัก น้องปอย เออเออ โอ้โห โอ้โห อุ๊ย
และสองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน
ดีอ่ะ
ครับ ทุกคนสู้ๆนะครับ สู้ๆครับสู้
ถ้ามันมีความสุขอะไม่ว่ามันจะเล็กหรือใหญ่ มันมันสำคัญแค่นั้นแหละ
ทุกๆคนอ่ะผมว่าต้องมีไอดอลของตัวเอง การที่เราทำสิ่งดีๆตามไอดอลคนนั้นก็เหมือนว่าโลกของไอดอลคนนั้นอ่ะมันมา influence เรา
ทุกคนมี potential ในการปลุกโลกทุกคนเลย ไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องเป็นเฉพาะคนที่มีชื่อเสียง บางทีเรารู้สึกเรา burn out เราหมดแรง บางทีคำพูดเรียบง่ายกลับกลายเป็นปลุกเรา
Make your world ครับ
เออ เออ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอ่าเบื้องหลังโฆษณานะครับอ่า NESCAFE Blend and Brew เนาะกับคอนเซปต์ของเขานะครับก็คืออ่าการ ผสมผสานความลงตัวในแบบคุณนั่นเองนะครับซึ่ง ลงตัวที่หนึ่งคือต้องขอบคุณ NESCAFE เนาะที่ ที่นำเอาอ่า Jeff Satur กับเจมิไนน์เนาะมา อ่าร้องเพลงร่วมกันนะครับกับเพลงที่เธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบเธอคือมัน เป็นความสุขทั้งสามองค์ประกอบที่แบบว่า <laughs> ที่เราแบบว่าเซอร์ไพรส์มากอ่ะเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เราชอบทั้งหมดเลยอ่ะ <laughs> นึกออกใช่ป่ะเออนะครับแล้วก็ ใดๆพอมาได้ดูเบื้องหลังการทำงานนะครับเราเราต้องแบบว่า ไปดูโฆษณาให้ครบทุกตัวเลยเราไม่แน่ใจว่าเขาจะแบ่งเป็น part ของแต่ละคนหรือเปล่านะครับว่ามี part ของณเดชน์ใช่ไหมมี part ของน้องปอยมี part ของน้องใบเฟิร์นเนาะมี part ของพี่หนุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มี part ของเจฟมี part ของเจมินายเนาะห้าห้าคนใช่ไหมนะครับซึ่ง เราก็ คิดว่ามันเป็นเหมือนการอ่า เป็นโฆษณาที่สื่อถึงหลายๆอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความแตกต่างความสนุกมีการสร้างแรงบันดาลใจต่างๆด้วยนะครับก็ Make Your World อย่างที่เจมินายเขาบอกไว้เนาะ น่ารักยังไปเล่นลิเกแล้วบอกว่า <laughs> เออ inner แบบว่า inner แรง inner แรงกว่าเจ้าของคณะอีกนะ <laughs> น่ารักน่ารักแล้วก็ เสียงของทั้งคู่เข้ากันมากแล้วก็ อ่าคือ การร้องเพลงเธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบเธอเนี่ยอันนี้คือเป็นมิติใหม่ที่การมีการ ad-lib เกิดขึ้นมี ต่างๆนานาใส่เข้าไปเนาะก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ ไพเราะมากๆเนาะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นโฆษณาที่น่าสนใจมากๆนะครับก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับสำหรับอ่า <laughs> จะฝากติดตามอันนี้ตัวตัว เบื้องหลังเนี่ยทุกคนน่ะไปสามารถไปรับชมกันได้นะครับทางช่อง YouTube นะครับของ NESCAFE Thailand นะครับก็ไปติดตามกันได้เนาะแล้วก็ลองไปหาโฆษณาดูเนาะว่าแต่ละ part ของแต่ละคนน่ะเป็นยังไงกันนะครับ ซึ่ง เราคิดว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับอ๋ออันนี้มาเปิดดูแล้วนะครับ ก็ จะมีห้า part อ่าที่ที่ลงอยู่ตอนนี้นะ ก็จะมีห้า part ก็จะมี part ของณเดชน์เนาะความมุ่งมั่นของคุณสร้างแรงบันดาลใจให้คนมากมายเนาะแล้วก็มีของน้องใบเฟิร์นเขาบอกว่าความสนุกของคุณสร้างรอยยิ้มให้คนอื่นได้นะครับ ของ Jeff Satur เนาะก็ไม่ว่าสิ่งดีๆ ที่คุณทำจะเล็กหรือใหญ่ คุณกำลังทำให้โลกนี้น่าอยู่อันนี้ดี แล้วก็ของน้องเจมิไนน์เนาะก็เวลาที่คุณลองทำอะไรใหม่ๆ คุณกำลังเปิดมุมมองที่แตกต่างให้กับโลกนะครับ แล้วก็ของน้องปอยเนาะก็ การที่เรายอมรับในตัวตนของเราได้ทำให้ใครอีกหลายคนกล้าเป็นตัวกล้าเป็นตัวเองอันนี้ก็ดี นะครับ เพราะฉะนั้นไปติดตามทั้งหมดนี้ได้นะครับ ในช่อง YouTube ของอ่า NESCAFE Thailand นะครับ ก็เดี๋ยวก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะครับ ยังไงฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยเนาะและเดี๋ยวยังไงเรากลับมาพบกันใหม่กับคลิป reaction คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ